สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมสกลฉัตรโชเลอร์เสรี นักกลยุทธ์ SCB CIO นะครับ ในส่วนของวันนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการ SCB Wealth Insight ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ในส่วนของประเด็นในครั้งนี้นะครับ เราก็จะมาด้วยหัวข้อหลักๆ 4 หัวข้อด้วยกัน ในส่วนของข้อแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับ AI นะครับ ที่ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนำโดยกลุ่ม Semiconductor ซึ่งตัว NVIDIA เองเนี่ยก็ยังทำฟอร์มร้อนแรงค่อนข้างดีนะครับ ด้วย performance ที่ประมาณ 130-140% ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ทำให้ในส่วนของตัว NVIDIA เองเนี่ยก็ไปฉุดดัชนี Stock Index ซึ่งเป็นดัชนีที่เกี่ยวข้องกับ Semiconductor เนี่ย ได้ผลตอบแทนประมาณ 35-40% นับตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ทีเนี้ยในส่วนของประเด็นเนี้ยเราอยากจะมาเพิ่มเติมนิดนึงว่าจริงๆแล้วในส่วนของ AI เนี่ยโอกาสในการลงทุนอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในส่วนของตัว Semiconductor หรือชิปเท่านั้นนะครับ เราก็อยากจะปูภาพให้เห็นนิดนึงนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่ธุรกิจในส่วนของอินเทอร์เน็ต mobile เนี่ยมันจะเจริญรุ่งเรืองที่เรามีการใช้การสั่งของผ่านมือถือไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆอย่าง Amazon หรือว่าการสั่ง Grab ก่อนหน้านี้ ธุรกิจพวกนี้ก่อนจะบูมเนี่ยมันก็เคยมีเรื่องราวคล้ายๆกับ AI ในการที่จะต้องมีการสร้างโครงสร้างก่อน ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะต้องมีการผลิตชิปเหมือนกัน ก็คือเป็นชิปที่ผลิตในมือถือถูกไหมครับ แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยชิปที่ใช้ในมือถืออย่างในส่วนของ ARM หรือว่า Qualcomm เนี่ยก็มีการเติบโตหรือว่ามีผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยค่อนข้างดี เช่นเดียวกับ NVIDIA ในปัจจุบันนะครับ แต่พอผ่านช่วงนั้นไปสัก 2-3 ปีเนี่ยก็จะผ่านมาสู่เฟสถัดไปก็คือในส่วนของอุปกรณ์หรือว่าโครงสร้างที่ใช้ในส่วนของอินเทอร์เน็ต mobile ในช่วงนั้นโครงสร้างหรือว่าอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นมือถือ หุ้นกลุ่มที่จะได้รับประโยชน์มากๆก็จะเป็นในส่วนของ Apple แล้วก็ Samsung นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเองเนี่ยพอมือถือเริ่มบูมแล้วก็ชิปเริ่มบูมมาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมันพร้อม ก็ในส่วนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันที่มาใช้งานบนมือถือที่จะได้เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นในหลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มหุ้นอย่าง Amazon หรือว่าพวก Google หรือแม้กระทั่งอย่าง Grab เองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ในส่วนนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ทำผลงานได้ดีจนเป็นที่ประจักษ์จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ทีเนี้ยด้วยโครงสร้างพวกเนี้ยเราเอามาจับกับเหตุการณ์ของ AI ในปัจจุบันเนี่ย เราเห็นภาพอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราก็เห็นว่าในส่วนของ Semiconductor เนี่ยมันลอกภาพเดียวกับในส่วนของอินเทอร์เน็ต mobile ในยุคก่อนเลย ก็คือทำผลงานได้ดีมากในช่วงที่ AI มันเพิ่งเริ่มต้นบูมได้มา 2 ปี นะครับ ซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยเราก็คิดว่ามันกำลังจะเริ่มเคลื่อนตัวจาก phase ที่เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยกำลังบูมเนี่ยเข้ามาสู่ในแง่ของตัวโครงสร้างพื้นฐานแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานในยุค AI เนี่ยมันจะเป็นประเภทอะไรบ้างล่ะนะครับ ในมุมของผมเนี่ยเราก็คิดว่าในการที่จะสร้างโครงสร้าง AI เนี่ยก็คือเราจะต้องมี Data Center ถูกไหมครับ เราก็จะต้องมี Server การที่เรามี Server เนี่ยมันก็ ที่ใช้ใน AI เนี่ยปกติมันจะกินพลังงานมากกว่าเซิร์ฟเวอร์ปกติ อย่างสมมุติว่าเราใช้ Google Search ในการทำหาข้อมูลนะครับ กับการที่เราใช้ AI ในการหาคำตอบให้กับเราเนี่ย การใช้ AI Search เนี่ยใช้พลังงานมากกว่า Google Search ถึง 10 เท่า และยิ่งถ้าให้ AI เนี่ย generate รูปภาพขึ้นมาเนี่ยก็ต้องใช้พลังงานมากกว่าปกติเป็น100เท่านะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้มันก็มีความต้องการใช้ไฟที่มันเพิ่มขึ้น อย่างในอเมริกาเนี่ยรัฐที่มี Data Center เกี่ยวกับ AI เยอะๆ ก็จะมีการใช้พลังงานที่พุ่งขึ้นสูงกว่ารัฐอื่นๆ ที่ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ AI นะครับ ตรงนี้เราก็เลยอาจจะเห็นเป็นโอกาสในส่วนของตัวพวกpower grid เองที่จะต้องมีการสร้างเพิ่มเพื่อมารองรับในส่วนของ Data Center หรือว่าพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ Liquid Cooling ที่ใช้ในตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเทรนด์ถัดไปที่จะต้องนำมาใช้ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่เฉพาะเกี่ยวกับ AI โดยตรงนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราไปมองในส่วนของตัว อุปกรณ์ที่มันง่ายขึ้น อย่างเช่นตัวที่จะได้ประโยชน์ในยุคถัดไปเนี่ยเราก็เริ่มเห็นลางๆแล้วนะครับ อย่างเช่น การที่มือถือใน Samsung เนี่ยเริ่มเอา AI เข้ามาใช้ ในการทำงานของมือถือ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้มากขึ้น ทุกวันนี้เราก็อาจจะมีการ จดประชุมโดยที่ให้ AI ช่วยจดประชุมแล้วก็มาสรุปให้เราได้นะครับ ขณะเดียวกันตอนนี้หลังจากที่ Samsung เขานำหน้าไปก่อนเนี่ย Apple ก็เริ่มตามมาติดๆนะครับ ก็คือมีการร่วมมือกับทาง OpenAI เนี่ยในการที่จะใช้ AI บนมือถือเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ด้วยเทรนด์ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นภาพชัดแล้วว่าการเติบโตของ กลุ่ม AI ตอนนี้มันเริ่มเคลื่อนจาก Semiconductor มาในส่วนของโครงสร้างนะครับ แต่ทีเนี้ยถามว่าแล้วถ้าเราจะลงทุนในส่วนของแอปพลิเคชันเฟสถัดไปเลยล่วงหน้าเลยดีไหม ผมก็อยากจะเรียนว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ต้องดูในส่วนของ ผู้ชนะผู้แพ้ก่อน ผมให้ข้อมูลอย่างนี้นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมี Search Engine อย่างที่ชื่อว่า Google เนี่ยมันก็จะมี Search Engine ที่ชื่อว่า Yahoo มาก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็กิน Market Share ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเจ้าแรกแล้วก็ทำมาก่อนก็มีชื่อเสียงค่อนข้างดัง แล้วก็กิน Market Share ได้ประมาณ 20% นะครับ แต่หลังจากที่ Google เนี่ยเขาสามารถทำ Search Engine ได้มีคุณภาพดี แล้วก็ทุกคนยอมรับมากกว่า Yahoo เนี่ยก็กลายเป็นว่าในตอนท้ายเนี่ย Market Share ของ Yahoo เนี่ยเหลือไม่ถึง 1% นะครับ ขณะที่ Google เนี่ยได้ Market Share ของ Search Engine ไปประมาณ 99% เช่นเดียวกับตัว Amazon นะครับ พวก Retail E-commerce เองเนี่ย ตลาดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ แต่ปรากฏว่าผู้เล่นที่มีแชร์มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยกิน Market Share ไปประมาณ 60-70% เลย ก็แปลว่าณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแอปพลิเคชันที่มาแข่งขันในวงการ AI มันมีเยอะมากถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นในส่วนของ language model เองก็จะเห็นทาง OpenChat AI แล้วก็มีทางพวกโค้ดมีส่วนของ Gemini ซึ่งเราก็ต้องบอกว่าการแข่งขันตรงนี้เรายังไม่สามารถตัดสินผู้แพ้ผู้ชนะได้ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ มันจะกลายเป็นว่าถ้าเราเลือกผู้ แข่งขันแล้วเขาไม่ชนะเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ value ทั้งหมดจะกลายเป็นศูนย์ได้ เพราะฉะนั้นด้วยความเสี่ยงที่มันสูงขนาดนั้น เราก็เลยอาจจะยังไม่ได้แนะนำให้ลงทุนในส่วนของกลุ่มแอปพลิเคชันนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราอยากจะลงทุนในส่วนของตัว Infrastructure ปัจจุบันเนี่ย Product ที่อยู่ในประเทศไทยมันมีอะไรบ้างที่สามารถรองรับการลงทุนตรงนี้ได้ หรือว่าเป็น proxy ตรงนี้ได้ เราคิดว่า proxy ที่ดีอย่างหนึ่งก็คือหุ้นในเกาหลีใต้นะครับ เหมือนกับว่าเขาก็จะมีในส่วนของขาหนึ่งเนี่ยที่ผลิตในส่วนของตัว Semiconductor ซึ่งเป็นกลุ่ม Memory นะครับ กลุ่มหลักๆก็จะเป็น Samsung Electronics SK Hynix เอยนะครับที่มี Market Cap ค่อนข้างใหญ่ประมาณ 40% ของตลาดหุ้นในเกาหลีใต้เลย แต่ขณะเดียวกันเนี่ยอีกขาหนึ่งเนี่ย Samsung Electronics เองก็ผลิตมือถือที่มีการเอา AI นำไปใช้งานด้วยเช่นกัน ซึ่งในส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยด้วยเทรนด์ที่มาในปัจจุบันเนี่ยเราคาดว่าก็อาจจะเห็นการนำ AI ไปใช้ในส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นอุปกรณ์แรก ๆ ที่จะถูกนำ AI ไป implement ใช้นะครับ ตรงนี้เราก็เลยอาจจะเห็นโอกาสในส่วนของหุ้นในเกาหลีใต้ ก็เลยนำโอกาสนี้มานำเสนอให้ผู้ฟังทุกท่านทราบนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนถัดไปหัวข้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การเลือกตั้งของอินเดียที่ทราบผลกันแล้วนะครับ ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ก็จะเห็นว่า พรรค BJP เองเนี่ยที่ทุกคนคาดว่าจะได้คะแนนเสียงประมาณ 300 ขึ้นไปนะครับ ปรากฏว่า จริงๆแล้วเนี่ยผลออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างคาดเท่าไหร่นะครับ ก็คือทางพรรค BJP เนี่ยได้ที่นั่งแค่ประมาณ 240 ที่นั่ง ก็อาจจะไม่ได้เป็นผู้นำพรรคหรือว่าก็อาจจะไม่ได้ majority ของในสภา เพราะว่า majority ของอินเดียเองเนี่ยต้อง 276 ที่นั่งขึ้นไปนะครับ ที่นั่งทั้งหมดในสสอินเดียเนี่ยมีอยู่ประมาณ 543 ที่นั่งนะครับ ก็กลายเป็นว่าเขาต้องจับมือกับพรรคร่วมเพื่อจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งในวันที่มีการประกาศผลเนี่ยหุ้นอินเดียก็ร่วงลงไปประมาณ 8.5% เลยทีเดียวนะครับ แต่พอมีการ set up คณะรัฐบาลขึ้นมา แล้วก็เห็นว่าใน ส่วนของคณะรัฐมนตรีที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยังเป็นรัฐมนตรีหน้าเดิมๆนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในพรรค BJP เป็นหลัก รู้สึกว่าจะมีแค่ 2 ตำแหน่งนะครับ ที่จะเป็นส่วนของพรรคร่วมเข้ามานั่ง ในส่วนของคณะรัฐมนตรีด้วย ซึ่งตรงนี้ตลาดก็ตีความเป็นบวกค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคาดว่าในส่วนของตัวนโยบายเองเนี่ยก็น่าจะมีความต่อเนื่องจากในส่วนของ คณะรัฐมนตรีของคุณโมดีนะครับที่เทอม1เทอม2เนี่ย run มาแล้วก็คิดว่าในแง่ของ policy เนี่ยเทอม3ก็น่าจะมีความต่อเนื่องต่อไปนะครับตลาดก็ตอบสนองในเชิงค่อนข้างบวก แต่ทีเนี้ย เราอยากจะมาเจาะลึกในส่วนของตลาดหุ้นอินเดียนิดนึงนะครับว่า ส่วนถ้าเรามองตลาดหุ้นอินเดียแบ่งเป็น3กลุ่มหุ้นนะครับกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยมันมีความร้อนแรงค่อนข้างเยอะซึ่งหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่ได้ผลประโยชน์จากนโยบายภาครัฐที่ลงทุนมหาศาลในช่วงที่ผ่านมาถามว่ามหาศาลแค่ไหนก็คือว่าเขามีการลงทุนภาครัฐตั้งแต่ปี 2020 เนี่ยจนถึง 2024 เนี่ยงบในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานโตประมาณ 2 เท่านะครับซึ่งทำให้หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยก็ outperform ค่อนข้างเยอะแล้วก็ขึ้นมาแรงมากๆนะครับโดยตอนนี้ถ้าเราวัดด้วย forward PE ในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยจะเห็นว่า มันอยู่ในระดับ 2.3 ถึง 2.5 SD บนกรอบระยะเวลา 10 ปีไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของ Option Trade ที่อยู่ในประเทศอินเดียเนี่ยก็โตหลายหลายพันเปอร์เซ็นต์นะครับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาก็จะเห็นได้ว่ามันมีการเก็งกำไรในส่วนของตัวหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กค่อนข้างเยอะแล้วแต่ถ้าเราไปดูในส่วนของหุ้นขนาดใหญ่เองเนี่ย valuation อาจจะไม่ได้ร้อนแรงมากนะครับก็คืออยู่ประมาณค่าเฉลี่ยของ forward PE กรอบ 5 ปีและก็ 10 ปี ซึ่งตรงนี้เราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้รัฐบาลที่เสียงอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเทอม2นะครับแต่ก็สามารถจับมือกับพรรคร่วมแล้วก็จะตั้งรัฐบาลได้คณะรัฐมนตรีก็ยังมีความเสถียรภาพระดับหนึ่ง นโยบายเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังมีความต่อเนื่องจากของเก่าก่อนนะครับแต่ถ้าเราดูในแง่ของ valuation ประกอบด้วยเนี่ยเราคิดว่าโอกาสในการลงทุนเนี่ยอาจจะอยู่ในหุ้นขนาดใหญ่มากกว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็ถ้าในส่วนของมุมมองการลงทุนเนี่ยเราคิดว่าลงทุนระยะยาวได้นะครับเราก็แนะนำให้ลงทุนในส่วนของ Core Portfolio ในสัดส่วนที่ ตามความเสี่ยงที่รับได้นะครับ แต่ในส่วนของ opportunity หรือว่า opportunistic port เนี่ยหรือการ trading เนี่ยเราคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยจังหวะอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีการเก็งกำไรในส่วนของตลาดค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้ในส่วนถัดไปนะครับ ก็เรื่องที่ 3 ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันก็คือเรื่องการเลือกตั้งของฝรั่งเศสในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ที่พรรคฝั่งขวาจัดเนี่ยในประเทศต่างๆใน EU ได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภามากขึ้น โดยพรรคแกนนำร่วมในสภาที่ประกอบด้วยพรรค EPP หรือว่าพรรค Center Right แล้วก็ S&D Center Left เนี่ยแล้วก็พรรค RE เนี่ยยังครองเสียงข้างมากอยู่ แต่พรรคขวาจัดอย่างพรรค ECR หรือ ID หรือ AFD ได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนพรรคกรีนและพรรค RE เนี่ยสูญเสียที่นั่งค่อนข้างมากนะครับ ในการเลือกตั้งรัฐสภา EU พบว่าประเทศที่พรรคขวาจัดได้รับความนิยมมากขึ้นก็อย่างเช่น อิตาลีเยอรมัน และก็ฝรั่งเศสเป็นต้น โดยผลการเลือกตั้งเนี่ยพรรค RN ของคุณเลอเพนนะครับได้คะแนนเสียงมากกว่าพรรคร่วมของคุณมาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสถึง 2 เท่านะครับ และเป็นผลทำให้มาครงเนี่ยตัดสินใจยุบสภาและเตรียมจัดตั้งเลือกตั้งใหม่ในฝรั่งเศส ทีนี้เรามานั่งดูกันนะครับว่าตรงเนี้ยความหมายมันคืออะไรนะครับ ก็ถ้าเราแบ่งผลการเลือกตั้งฝรั่งเศสออกเป็น 3 กรณีนะครับ หลังจากที่คุณมาครงเนี่ยตัดสินใจยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ ว่ามันจะเกิดกรณีไหนได้บ้างนะครับ กรณีที่ 1 ก็คือพรรคร่วมของคุณมาครงเนี่ยยังคงเสียงข้างมากอยู่ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้การผลักดันนโยบายและการปฏิรูปต่างๆ ที่เขาเคยทำมาเนี่ยยังมีความต่อเนื่อง ขณะที่แผนลดการขาดดุลการคลังเนี่ยก็น่าจะดำเนินต่อนะครับ และการเลือกตั้งฝรั่งเศส การเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสในปี 2027 เนี่ยก็น่าจะมีการดำเนินไปตามแผนตามเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าในกรณีที่ 2 ถ้าพรรคได้เสียงใกล้เคียงกัน ไม่มีใครได้เสียงข้างมาก ตรงนี้เขาจะเรียกว่า hung parliament ซึ่งอาจจะทำให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วก็ขาดเสถียรภาพในการบริหารได้ ตรงนี้จะเป็นเคสที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เกิดภาวะ gridlock ในสภาขึ้น แล้วก็จะจำกัดความสามารถในการผ่านนโยบายการคลังเพื่อรับมือความเสี่ยงทางเศรษฐกิจได้นะครับ ในกรณีที่ 3 ถ้าพรรคฝ่ายขวาจัดเนี่ยครองเสียงข้างมากอย่างสมบูรณ์เนี่ย ก็เราคาดว่าจะเห็นภาพการใช้จ่ายทางการคลังที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะไปกระทบกับแผนทยอยลดการขาดดุลการคลังให้ล่าช้าหรือว่ามีการกลับทิศทางได้นะครับ ขณะที่พวกมาตรการปฏิรูปเชิงโครงสร้างต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการล้มไปบางส่วน ซึ่งตรงนี้เราก็คิดว่าด้วย uncertainty ที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงนี้เกี่ยวกับการเมืองเนี่ยทำให้หุ้นของฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างที่จะ underperform นะครับ รวมถึงหุ้นใหญ่ที่อยู่ใน Stoxx 600 ด้วยนะครับ เพราะว่าหุ้นฝรั่งเศสก็อยู่ใน Stoxx 600 เช่นกัน ในมุมมองของเราเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราก็คิดว่า หุ้นในส่วนของยุโรปเนี่ยถ้าเราดู background จริงๆเนี่ย valuation มันไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็ในแง่ของ earning เนี่ย expectation ก็ไม่ได้สูงเพราะว่าถ้าเราดูในแง่ของ earning revision ในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยยุโรปเพิ่งมีการค่อยๆปรับขึ้นในส่วนของ earning revision ในช่วงที่ผ่านมาใกล้ๆนี้เองนะครับในขณะที่ประเทศอเมริกาหรือว่าประเทศอื่นๆอย่างญี่ปุ่นเนี่ยมีการปรับ ในส่วนของ earning revision ขึ้นเยอะกว่าเพราะฉะนั้นในแง่ของปัจจัยเชิงลบเนี่ยเราว่า downside ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ด้วยความผันผวนตรงนี้เราก็เลยคิดว่าในแง่ของหุ้นยุโรปเนี่ยเราก็ยังแนะนำให้อยู่ใน core port ได้อยู่แล้วก็ในส่วนของตัว port opportunistic เองเนี่ยเราก็ยังติดตามอย่างใกล้ชิดแต่ด้วย valuation ที่มันถูกนะครับแล้วก็ earning เนี่ยมันเพิ่งมีการปรับขึ้นเนี่ยเราคาดว่าในส่วนของ downside เนี่ยก็ไม่ได้อาจจะยังไม่ได้น่ากลัวมากนะครับตรงนี้เราก็เลยอาจจะเป็นประเด็นที่เราคิดว่าเราต้องจับตาก่อนแต่ก็ยังจะติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็พยายามรายงานสถานการณ์ให้นะครับผม ในส่วนสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องกองทุนไทย ESG นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีการเสนอใช่ไหมครับโดย ทางเฟดโกเองเนี่ยก็มีการเสนอว่าให้มีออก ETF การลงทุนในหุ้นไทยนะครับแล้วก็มีการยื่นเงื่อนไขต่างๆเข้าไปไม่ว่าจะเป็นลดเหลือ5ปีแล้วก็ต้องมีการตั้งวงเงินใหม่ขึ้นมาไม่ไปใช้รวมกับในส่วนของพวก Provident Fund SSF แล้วก็ RMF นะครับซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็คือ มีการประกาศผลในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับโดย3หน่วยงานได้แก่กระทรวงการคลังกลต.และก็ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ต้องบอกว่า LTF เนี่ยไม่ได้เกิดแต่มีการไปปรับเงื่อนไขในส่วนของกองทุนไทย ESG แทนแล้วก็มีการจัดตั้งกองทุนรวมวายุภักษ์รวมทั้งออกมาตรการชุดใหญ่ขึ้นมาเพื่อเพิ่มระดับความเชื่อมั่นและก็พัฒนาตลาดทุนไทยนะครับมาตรการสำคัญที่มีการปรับเงื่อนไขในไทย ESG เนี่ยเราก็มีการลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 30% ของเงินได้พึงประเมินนะครับแล้วก็มีการแยกออกจากวงเงินลดหย่อนของ RMF และ SSF เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือวงเงินลดหย่อนสูงสุดเนี่ยปรับเป็นไม่เกิน 300,000 บาทจากเดิมแค่ 100,000 บาทนะครับแล้วก็ลดระยะเวลาถือครองจาก 8 ปีเหลือแค่ 5 ปีนับจากวันที่ซื้อ ซึ่งทางกระทรวงการคลังเนี่ยคาดว่าจะมีเม็ดเงินลงทุนเข้ามาลงทุนในไทย ESG ช่วง 4-5 เดือนสุดท้ายประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ล้านบาทนะครับโดย target ที่ทางกระทรวงการคลังมองก็คือจะเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็กลุ่มประกอบอาชีพอิสระเข้ามาลงทุนมากขึ้น นะครับเพราะว่า กลุ่มนี้รับความเสี่ยงลงทุนหลักทรัพย์ได้แล้วก็ต้องการสภาพคล่องสูงไม่อยากให้เงินล็อกอยู่ในกองทุนนานๆถ้าเทียบกับ SSF ที่10 ปีกองทุนนี้ก็5 ปีก็ถือว่าได้เปรียบตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็นอกจากเงื่อนไขที่ว่ามาเนี่ยก็ยังมีการขยายนโยบายการลงทุนของไทย ESG จากเดิมเน้นที่บริษัทจดทะเบียนในเซ็ตและ MAI ที่โดดเด่นด้านสิ่งแวดล้อมหรือการเปิดเผยข้อมูลการเรือนกระจกก็จะเพิ่มด้านบริษัทพิบาลด้วยหรือว่า governance เข้าไปให้บริษัทที่มีระดับ CG rating หรือเปิดเผยข้อมูลบริษัทพิบาลในระดับและรูปแบบที่กลต.กำหนดเนี่ยได้เข้าข่ายในส่วนของกองทุนนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้จำนวนบริษัทจดทะเบียนที่เข้าข่ายเพิ่มเนี่ยเพิ่มจาก128บริษัทขึ้นเป็น200บริษัทนะครับแล้วยังมีอีกในส่วนของกองทุนวายุภักษ์นะครับที่กระทรวงการคลังเนี่ยมีแนวคิดนำกลับมา จะมี การออกแบบที่มีแนวทางแบบเดิมก็คือแบ่งหน่วยการลงทุนเป็น2ประเภทคือแบบกสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปและแบบขสำหรับกระทรวงการคลังกับหน่วยงานอื่น โดยในส่วนของผู้ลงทุนทั่วไปจะได้ผลตอบแทนตามจริงแบบมีกำหนดขั้นต่ำต่อปีแล้วก็ขั้นสูงต่อปีเป็นเวลา10ปีนะครับและได้รับชำระคืนเงินลงทุนก่อนผู้ถือหน่วยแบบขอโดยคาดว่าการกลับมาของกองทุนวายุภักษ์เนี่ยก็จะช่วยขับเคลื่อนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้ด้วยเช่นกัน แต่ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยก็ยัง ต้องติดตามอยู่นะครับว่ากองทุนที่ออกมาอีกครั้งเนี่ยจะมีเงื่อนไขยังไงนะครับแต่ในทีเนี้ยมาในส่วนของเราเองเนี่ยเราก็มองว่านโยบาย ESG ไทย ESG ที่ออกมาตรงนี้ก็อาจจะผิดคาดไปนิดนึงนะครับเพราะว่าในเงื่อนไขที่ก่อนหน้านี้ยื่นไปว่าอยากจะได้ LTF กลับมาเนี่ยมันมีเงื่อนไขว่าต้องลงทุนใน หุ้นตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่าไทย ESG ที่ออกมาเนี่ยมันมีเงื่อนไขพ่วงออกมาว่าสามารถลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้แล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์อื่นอย่างเช่นตราสารหนี้หรือว่ากองทุนผสมได้ซึ่งความหมายก็คือว่าเงินที่ลงทุนในกองทุนไทย ESG เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้ามาในส่วนของตลาดหุ้น 100% นะครับตรงนี้เราก็เลยมองว่าความจริงเนี่ยถ้าเงินที่เข้ามาด้วยกระทรวงการคลังคาดว่า 30,000 ถึง 40,000 ล้านเนี่ย เราอาจจะเห็นบางส่วนหรือว่าส่วนใหญ่ๆเลยเนี่ยไปลงในส่วนของตราสารหนี้แทนเพราะว่าในแง่ของตราสารหนี้เนี่ยถ้ารวมในส่วนของลดหย่อนภาษีด้วยนะครับก็จะสามารถประเมินได้ว่า Return ต่อปีเนี่ยก็อยู่ในระดับ 4-7% เลยทีเดียวโดยความเสี่ยงของการสูญเสียเงินต้นเนี่ยน้อยกว่าตลาดหุ้นซึ่งตรงนี้เราคาดว่าก็จะทำให้ตลาดเนี่ยมีการออกกอง ESG ที่เกี่ยวกับตราสารหนี้ออกมาค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับแล้วในส่วนของเม็ดเงินที่จะเข้าในส่วนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะตามที่เราคาดไว้ในช่วงต้นนะครับก็ด้วยเหตุผลนี้เองเนี่ยเราก็เลยมีการ ปรับคำแนะนำในส่วนของ opportunistic port ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นขายนะครับเพราะว่าในแง่ของเงื่อนไขแล้วก็ช่วงเวลาของ LTF ที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดแล้วก็เราก็เลยอาจจะต้องออกก่อนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยในแง่ของ fundamental เองถ้าไม่ได้มีในส่วนของปัจจัยกระตุ้นเองเนี่ยเราก็ยังไม่เห็น catalyst ใหม่ๆนอกจากนี้เองเนี่ยเรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้า เรื่องการตัดสินว่านายกจะอยู่ในตำแหน่งต่อหรือเปล่าเนี่ยมันจะไปกระทบในแง่ของการเบิกจ่ายของงบของรัฐบาลด้วยนะครับว่าจะสามารถเบิกจ่ายหรือไม่สามารถเบิกจ่ายมันก็จะมีการกริดล็อกอยู่ทำให้ เรื่องการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมีความชะงักด้วยนะครับในส่วนตรงนี้ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนในส่วนคำแนะนำตลาดหุ้นไทยบนพอร์ต Opportunistic ครับ ครับสำหรับวันนี้ SCB Wealth Insight ก็มีประเด็นทั้งหมดที่มานำเสนอเท่านี้นะครับ ยังไงก็สามารถติดตามในส่วนของข้อมูลดีๆที่เรานำเสนอได้อีกครั้งในเดือนหน้านะครับสำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ